แล้วนี่ ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครปิดปาก ปิดจมูกอะไรวะ นี่คุณมันใหญ่มากดูสิ อืม เดี๋ยวนะจะลองดูว่า ลูกนี้กี่คำได้เวลากินแล้วเมื่อวานเราซื้อจากเพอันเนียมาจากสวนสดๆเลย แต่ว่าน้องอปิดแมสปิดอะไรเรียบร้อย บอกมึงเป็นโควิดเปล่าผมไม่ได้ไปไหนเลย มาจากไหน ผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดทำไมพูดอย่างนี้ ผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดมันว่างี้นะอ่ะเราก็เชื่อมันนี่ อือหือ อือหือ คุณขา หวานฉ่ำมาก อยากเอาไปให้คนในกรุงเทพฉันจะต้องหาวิธียังไงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม อือหือ ส่วนที่เหลือเนี่ยเท่ากับลูกนี้เลยเห็นไหม อือหือ อืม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  ลูกเดียวอยู่เลยแต่ขออีกลูกอืม อือหือ เหมือนใกล้จะช้ำ เราไม่อยากกินอ่ะของมันช้ำแต่มันหวานมากอ่ะ เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนแยมเลยอ่ะ อืม ตายแล้วกินแล้วหยุดไม่ได้อ่ะ อีดอกขออีกลูกนึงไม่ไหวแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อีกลูกหนึ่ง จะคำเดียวหมดไหมเนี่ย คุณ สี่นิ้วเลยละกันเนี่ยนะ อือหือ อือหือ ฉ่ำมากอีกลูกแล้วกันแฮ่ พอแล้ว ไอ้นี่ก็เป็นคนบ้ารีวิวด้วยบ้ารีวิวแล้วกินหนักมาก ตายแล้ว โอ้ยฟินนะ ด้วยอากาศด้วยเย็นลมเย็นมาก เดี๋ยวเราจะต้องไปจากที่นี่แหละค่ะ เสร็จตรงนี้ที่อยู่เนี่ยเขาค้อแต่พรุ่งนี้อยู่ท่าลี่พรุ่งนี้ท่าลี่นี่ก็จะเหลือเก้าองศาเมื่อเช้าตรงนี้เหลือสิบเอ็ดองศา ไปอาบน้ำดีกว่า